สวยมากมอนในกล้องอะเห็นเลยอะ อุ้ยเห็น แต่ไม่รู้สึก
มอนอันมึงอันนั้นพายมึงอะไรนะพี่อะไรนะ
ฮะ
หรือเป็นใบหม่อนอะไรนะอันนั้นอะ
สวยมากมอนในกล้องอะเห็นเลยอะ
อีหลุมอะ เว้ยแต่มึงไม่ได้หลุมฟอนหลุมกูนี่หว่าใช่ปะ มีแค่หลักฟอนหลุมมึง
หลักฟอหลุมกูยังไม่ได้เอา private ไปตามปะ
อืม
สวยมากมอนในกล้องอะเห็นเลย
อุ้ย
เจ็บมาก
อะ
มันสลับตัวเจ้าสาวไง
อุ้ยเห็น
อดทนคือคนเก่ง หู อันนี้กว่าวะ
อันนี้คือสวยเลยมึง
แต่เจ็บนิดนึง <laughs> มันเปลี่ยนเจ็บแค่ตอนเปลี่ยนกูถึงถามเพราะว่าตอนนั้นอะมึงกูเจ็บมากแบบว่าอีนั่นมาให้กูถอดกลางยิมใช่ปะ
ร้องไห้
ใคร มันให้กูถอดกลางยิมแล้วกูถอดไม่ได้ถอดแบบเพราะมันเจ็บใช่ปะแล้วพอถอดแล้วมันใส่เข้าไปไม่ได้แล้วกูเจ็บกูเลยแบบไม่เปลี่ยนแบบไม่ใส่อีกเลยก็เลยเหลือแค่สองรู
ไม่ร้อง อืม
เพราะสองรูล่างมันไม่เจ็บอะ
อืม ชอบมาก
สวย มันคงจริงว่ะที่เขาบอกกันว่าวันนี้อกหักจะเจาะหูอะ
กูไม่ได้อกหัก
ไม่ได้ตัดผมเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ตัดผมแล้ว
ใครอะ
เหลือเท่านี้น้องตัดตรงไหนอีกอะ
อกหักตัดผม
นี่ก็สั้นสุดแล้วมั้งมึง
สวยอันเนี้ยมอนโอ้ถ้าเป็นก้านยาวๆเมื่อกี้น่าจะจึ้งจัดว่ะ
ต่อไป
ถ้าอยู่เมืองนอกอะน่าจะสวย
พอละ
ผัวกูก็ไม่ได้สนับสนุนนะเนี่ยกูแอบ